ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีสมภพ ภารเวช ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ หก พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลทหารราบที่ หก มีความปลาบปลื้มปีติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและความผาสุก ของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ในโอกาสอันเป็นสุภมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ขอทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปวงข้าพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบกาลนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ